กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวเหรียญ Luna Classic LUNC ยังคงได้รับการสนับสนุนมากมายจากนักลงทุนและนักลงทุนสถาบัน แม้ว่าจะสูญเสียมูลค่าส่วนสำคัญหลังจากที่เครือข่าย Terra ล่มสลายไป อุปทานของ LUNC นั้นพุ่งสูงขึ้นในช่วงเวลานี้ โดยมีโทเค็นหมุนเวียนหลายพันล้านเหรียญ อุปทานที่เพิ่มขึ้นนี้ยังคงเป็นอุปสรรคต่อการเพิ่มขึ้นของราคาสินทรัพย์ดิจิตอล การกระตุ้นให้มีการเริ่มการเผาไหม้ต่างๆ เพื่อช่วยลดอุปทานทั้งหมดนั้นเริ่มเกิดขึ้น หลังจากที่ LUNC ถูกเผาไปมากกว่า 24 พันล้านเนื่องจากการเผาไหม้ LUNC ดำเนินการเมื่อ 2-3 เดือนก่อนจากการ burn ของ Binance ซึ่งเป็นกระดานแลกเปลี่ยน cryptocurrency ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภาษีการ burn 1.2% สำหรับธุรกรรม LUNC ทั้งหมดได้ช่วยเร่งที่จะทำการเผาไหม้ทำให้เป็นหนึ่งในช่องทางที่น่าเชื่อถือที่สุดสำหรับการเผาไหม้ LUNC การเผาไหม้ของ Binance อยู่ในขณะนี้ประมาณ 1 เดือนในการทำและการแลกเปลี่ยนให้ได้การเผาไหม้ LUNC มานั้นเป็นไปแล้วถึงหลายพันล้าน การเผาไหม้ Binance ครั้งล่าสุดพบว่าโทเค็น 1.3 พันล้านได้ถูกนำออกจากอุปทานหมุนเวียน แต่อย่างไรก็ตามมีสิ่งที่ชัดเจนและนั่นคือความจริงที่ปรากฏว่าปริมาณของ LUNC ที่ถูกเผาโดยกระดานแลกเปลี่ยนนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาและเนื่องจากโทเค็นที่ถูกเผาไปนั้นเป็นโทเค็นที่เรารับรู้ได้จากค่าธรรมเนียมการซื้อขายและปริมาณการซื้อขายของ LUNC ที่ลดลง แต่อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันมี LUNC กว่า 24 พันล้านรายการ ซึ่งคิดเป็นมูลค่ากว่า 5.5 ล้านเหรียญสหรัฐที่ถูกเผาในณเวลาปัจจุบันนี้ อัตราการเผาไหม้นี้ช้าเกินไปหรือไม่แม้ว่าจะมีการเผาไหม้โทเค็นมูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็ยังไม่ได้มีวินัยสำคัญอะไรเมื่อเทียบกับอุปทานของสินทรัพย์ดิจิตอล การเผาไหม้ของ Binance นั้นคาดว่าจะทำให้เกิดแผลขนาดใหญ่ แต่การเผาไหม้ในวันจันทร์นั้นพบว่ามีโทเค็นมูลค่า 300,000 เหรียญที่ถูกเผาไหม้เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีความจริงที่ว่าภาษีการ burn สำหรับธุรกรรมออนไลน์ของ LUNC ได้ลดลงจาก 1.2% เหลือแค่เพียง 0.2% และในปัจจุบันนี้กระดานแลกเปลี่ยน crypto อย่าง Binance ก็ได้ดำเนินการตามแผนดังกล่าวแล้ว แต่อย่างไรก็ตามการทำธุรกรรมนอกเครือข่ายยังคงต้องเสียภาษีการเผา สิ่งนี้หมายความว่าจะมีอัตราการเผาไหม้ที่ต่ำกว่าในอนาคตเนื่องจากภาษีการเผาไหม้ที่ต่ำกว่า ส่งผลกระทบต่อราคาของสินทรัพย์ดิจิตอลเนื่องจากมีแนวโน้มของโทเค็นออกจากอุปทานหมุนเวียนนั้นไม่เพียงพอนอกจากนี้ปริมาณรายวันในการดานแลกเปลี่ยนต่างๆกำลังลดลงข้อมูลจาก CoinMarketCap ลดลงเกือบ 50% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา หากปริมาณการซื้อขายต่ำจะมีค่าธรรมเนียมการซื้อขายที่ต่ำกว่าที่จะเผาไหม้ซึ่งเต็มอัตราการเผาไหม้ที่ช้าจนเกินไป และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 694 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ